สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอ่านเรื่อง กากับนกพิราบ มีกาตัวหนึ่ง ต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อหาอาหารไว้เป็นเสบียงทั้งของตัวมันและเพื่อนๆ สำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง วันหนึ่งมันบินผ่านมาเห็นรังของฝูงนกพิราบขาวรังหนึ่ง ซึ่งมีอาหารมากมาย ทำให้มันอยากกินอาหารเหล่านั้นบ้าง เจ้ากาคิดอุบายที่จะแอบแบบเข้าไปในรังของนกพิราบขาว มันจึงไปขโมยสีขาวของชาวบ้านมาทาที่ขนของมันทั่วทั้งตัว จากนั้นมันก็แฝงตัวเข้าไปอาศัยอยู่ในรังของนกพิราบขาว โดยที่ไม่มีนกพิราบตัวใดสังเกตเห็นว่ามันเป็นกาเลยแม้แต่ตัวเดียว เจ้ากาจึงอยู่อย่างสุขสบายในรังของเหล่านกพิราบนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง มีนกพิราบเอ่ยเอ่ยทักทายมัน มันจึงเผลอเจรจาออกไปด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความเป็นกา ทันใจนั้นเองมันก็ถูกเหล่านกพิราบขับไล่ให้ออกจากรังทันที เจ้ากาจึงต้อง จำใจ กลับไปอยู่ที่รังเดิมของมัน แต่เมื่อเพื่อนๆกาเห็นว่ามันมีตัวสีขาวแตกต่างจากกาตัวอื่นๆ จึงพา กันขับไล่และ ไม่ยอมให้มันอาศัยอยู่ด้วย ทำให้กา ต้อง ร่อนแร่ ออกหาอาหารเพียง ลำฟัง ลำพัง และ ใช้ชีวิตอยู่อย่าง โดดเดี่ยวในที่สุด เรื่องนี้สอนว่าอย่าโกหกคนอื่น เพราะว่าเวลาเราหลอกลวงคนอื่นน่ะ มันทำให้ไม่มีใครเชื่อถือเรา แล้วไม่มีใครจะเป็นเพื่อนเรา แม้แต่คนที่สนิทกับเรามากที่สุดก็จะไม่เชื่อเราอีกเลย สวัสดีครับ